Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูภาพรวมให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงตลอดปี 2567 กันว่าด้านการงานการเงินและความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เก้าไม้ เก้าดาบ มีเรื่องที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันเยอะแยะเหมือนกันนะ ชาวกรกฎนะคะ แต่ดีที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณ น่าจะมีในเรื่องราวของความรัก ความรักที่กำลังจะเริ่มต้น ความรักที่สดใส การประสบความสำเร็จค่ะ ที่โดดเด่นเลยนะของสำหรับชาวกรกฎนะคะ การเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นดูเหมือนจะต้องอาจจะมีการจบกับอะไรบางอย่างเนาะ แล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งใหม่นะคะ ที่จะมีในเรื่องของความสำเร็จก้าวหน้าในอนาคต โดยเฉพาะ อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางนะคะ ในเรื่องของการต่างประเทศ ตรงจุดเนี้ย <coughs> ชาวกรกฎอาจจะได้มีการเดินทางต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ การเริ่มต้นงานใหม่ คือคุณอาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจนะเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องจบกับสิ่งเก่าๆ แล้วก็ต้องเริ่มอะไรใหม่ๆนั่นเองนะคะ คุณอาจจะลังเล สับสนนะคะ แต่ก็ ขอให้ดำเนินไปด้วยความสบายใจนะคะ ว่าจะมีสิ่งที่ดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้านั่นเอง แล้วก็ เป็นช่วงที่คุณนะอาจจะมีการที่จะได้หลุดพ้นนะคะ จาก ภาระหน้าที่ต่างๆนะคะ ที่แบบว่า พัวพันมานานเนาะ ซึ่งการหลุดพ้นเนี้ยมันมาจากการที่คุณอาจจะต้องแบบ มีการเข้าใจเสียสละให้อภัยนะคะ ความเบื่อหน่ายจะเข้ามาแทนความสุขสดใสนะคะของเก้าถ้วยเนาะจะมาแทนความเบื่อหน่าย ของช่วงที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดีนะคะ อาจจะมีบางอย่าง จุดประกายความมี passion ในตัวคุณขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นเรื่องของงานบางอย่างที่คุณรักคุณชอบมากเป็นพิเศษ นะคะ แล้วคุณก็จะได้เริ่มต้นในเรื่องของงานใหม่เนาะ ในเรื่องของความรักนี่แหละ ดูจะโดดเด่นสำหรับชาวพฤษภ ชาวกรกฎนะคะ โดยเฉพาะ คนโสดนะ คนโสดเนี่ย จะมีการ พบรักกับใครสักคนหนึ่งที่คุณจะต้องรู้สึกดีมากๆเลยทีเดียวนะคะที่จะเริ่มต้นความรัก ของคุณด้วยความสุขความสดใส นะเป็นคนที่แบบ มีชื่อเสียงเกียรติยศนะคะเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตานะคะจะมาเกี่ยวข้องกับคุณ ต่างชาติต่างภาษาก็โดดเด่นนะคะคนที่ มีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากคุณนะคะ ตรงนี้ก็โดดเด่นพอสมควรที่เขาจะเข้ามานะแล้วก็อาจจะ ชักจูงคุณนะคะในเรื่องของการ ทำธุรกิจ อะไรร่วมกันหรือมีชาวต่างชาตินะคะบริษัทต่างชาติมา ชักชวนคุณให้ร่วมลงทุนต่างๆ แต่ก็เป็นเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจให้ดีเหมือนกัน นะคะเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นอะไรที่มีความเสี่ยงด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะการ ความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็มีให้เห็นแต่มันก็มาจากความที่แบบต้องบุกบ่าฝ่าฟันพอสมควร นะคะแต่อย่างไรก็ดีอะ แค่ไพ่นะคะ The World ปิดจบเนี่ย คุณก็ชนะเลิศแล้วนะคะสำหรับกรกฎเพราะว่ามันเป็นไพ่ที่ยิ่งใหญ่นะเป็นไพ่แห่งความ สำเร็จความสุข ความปลื้มปิตินะคะการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า นะคะเรียกว่า เป็นไพ่อีกใบหนึ่ง ที่ดีมากๆเลยนะคะที่เกิดขึ้นมาแล้วก็แบบเหมือนครอบคลุมในหลายๆมิติ ทำให้กรกฎเนี่ย อาจจะหายเหนื่อยขึ้นมาได้บ้างเลยทีเดียว นะถ้าเราไม่คิดมากเกินไปนะคะ ตัดสินใจ นะคะโดยใช้ หัวใจของตัวเอง แล้วก็อาจจะมีเหตุผลมาประกอบบ้างอะไรเงี้ย มันเป็นไปในแนวทางที่สวยสำหรับชาวกรกฎเลยทีเดียวนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดูสวยงามเนี่ยเป็นการก้าวไปข้างหน้านะคะแล้วก็เฉิดฉายด้วยนะ มีความเป็นออร่านะคะมีออร่าเปล่งประกายในตัวคุณ การประสบความสำเร็จและความมีชื่อเสียงด้วยนั่นเอง เอาล่ะนี่ก็คือเรื่องราวของกรกฎนะคะคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้หรือสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ารับดูดวงส่วนตัวก็ได้เช่นกัน และคอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จโชคดีสมดังที่ใจมุ่งหวังทุกประการนะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ